ขยะมาขายแล้วข้างบ้านเลย
เอาใบไฟเออเมื่อกี้ฉันก็ลืมดูฉัน
เดี๋ยวผมไปเอามาเองนะผม
โอ้
ไอ้นั่น เชียงใหม่บ้านลูกโป่ง เสียงน้ำสายของวัด วัด
มีใครขึ้นไม่รู้แม่
แม่ขนขยะไปแลกไข่
วันนี้แม่ไม่ได้ไป
อ๋อไม่เป็นไร
แม่บอกไอ้พวก
เออใช่ใช่แม่ ของจะมาเนาะ
แล้วก็ ของใครมาลากแล้วก็ไปลำโน้นเลย
โอ้ใช่แม่ไม่เป็นไรแล้วมันตายเข้าใจอยู่
เออแม่ก็ไม่ไป ตะวันแม่บอกไอ้เนี่ยแกมันบอก
ที่ชอบแบบเอามาเยอะแยะ
แม่ไม่ไปแล้ว
อืม
เฝ้าลาดสมบัติเอง
ของเราเยอะเนี่ย เราเกี่ยวข้าวแล้วก็ค่อยทำห้องเก็บของเนี่ยแม่เนาะ
เออ
เนาะ
นี่ถ้ามาทำ
เรื่องนี้นะ
เอาอะไรที่นั่นนั่นแล้วมันก็เบาอะ
โตไปไหน
มันยังไม่จบ
ไม่รู้จะต่อไปไหนแล้ว
โตไปไหนห้องเก็บของอ่ะ
นี่เดี๋ยวก็ นี่เดี๋ยวจะให้มันเอากระดานมาตีอย่างนี้เต็ม กั้นตรงนี้ทำเป็นห้องเก็บของหน้าบ้าน
ห้องเก็บของใหญ่แล้วของอะไรน้อยอุปกรณ์
ฮะ อ๋อเดี๋ยวเอายกขึ้นมั้งแล้วก็จะเบาบางใช่ไหม
ได้ครับ แต่ไม่จัดระเบียบเฉยๆนะแค่
อ๋อ เอาค่อยทำ
วันนี้ได้350นะ
จ้า
โอ้โห ได้แตงดีนะ
ก็
ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ
มันว่า20 กว่าเอง
ก็20กว่าก็ดีมาเนาะ
ไอแอลมันได้ 20 กว่าอยู่นะ
เออ
เมื่อวันนั้นเขาตัดไปมันได้ 20
นี่จ้ะเป็ด
เออวันนั้นเห็นไอ้ลบมันบอกไอ้ของให้นี้สอง
ไอ้ลบมันเมาหรือเปล่าเนี่ยวันเนี้ย
เมา
มันทำไมเมามันไม่ไปเฝ้าแตงมันเขา
มีนะที่ไม่เมาอ่ะ
เกี่ยวข้าวโพดข้างไร่แตงมันแล้วมันหนีกลับมาเขาจะไม่เอากินบ้างแล้วทีนะ มันก็น่าจะเฝ้าก่อนเนาะ
ใช่
มันอายคนแม่ไอ้นี่
มันอายทำไมอ่ะ
มันชอบอายคน
ไม่อายมันของเราอ่ะ
เขาเกี่ยวอยู่ตรงโน้นเราก็นั่งอยู่ที่กระท่อมเราเนี่ยจะจบ
อ่าเนาะคนละฝั่งคอยดูเพราะคนมันกับคนไม่เหมือนกันเองเนาะ
เออ
ใช่แล้ว
อืม
อายเขาก็เอาไปกินเนี่ย
อืมนั่นสิแม่เนาะ
เดี๋ยวมันล่อหลายลูก แต่ก่อนนี้ได้เอาไปกินทั้งสองลูกวะ แล้วก็เลยดีๆอร่อยนะ คนไม่เอา เราไปกินไม่เอา
อืม
ทีนี้เราแบ่งก็คือมดกรรมเนี่ย
อืม
ภาวนาของได้เยอะ
มันบอกมันได้ราคาอยู่แต่ว่าแตงลูกไม่ใหญ่
ถ้าได้ดีเออดีใจด้วยเนาะแม่
ดีใจด้วย
แตงเน่าแตงไม่ดีราคาแพง
จ้ะ
ถ้าแตงดีแตงสวยราคาถูก
มันดีแล้ว
แตงดีแตงสวย ได้ราคาเลยจ้ะ
ก็วันนี้ยังไม่ไปวัดก็คงจะเป็นยาย
โอน อันนี้แถม
ที่ส่งเจ้า
ไปส่งยายแก้ว
เออเออ
พี่พาก็มาแป๊บนึงเขาเอาน้ำมาให้เพราะว่าเขาไปเกี่ยวพันข้าวไง
แล้วก็ ต่อ
อืม
หัวมัน
ไม่มีลาสมบัติเองก็จะไปเหี่ยว
อ๋อไม่เป็นไรแล้วแม่เราเฝ้าของเรา
เอาเฝ้าของเรา
พักหน้าก็มี
เนี่ย
ใช่
ได้30บ้างสิ้นเดือนพอดี
หาภาระมาให้
เราก็เกี่ยวข้าวกันแล้วเนาะ
อืมอืม
มองไปอืม
กุญแจ
ค่อยๆตอนนั้นนะ
อืม
เกี่ยวชนะไม่เกี่ยวโยนโยน
อืมเดี๋ยวเราไปร้องเพลงเกี่ยวข้าวกันในนานู่น ร้องถูกมั่งไม่ถูกมั่งไง
อ่า
จำได้มั่งไหม <laughs> โอ้ยเนาะ
เกี่ยวชนะไม่เกี่ยวโยนโยน
อืม
อย่าไปเครียดเนี่ย
อืม
เครียดนะ
ไม่ต้องเครียดอะหัวเราะได้เจอใครแล้วก็เออเรารู้จักเราก็ยิ้ม
ความเครียดโมโหฉันครั้งนึง
เราก็เป็นมิตรไงไม่ใช่เป็นศัตรู
ฮะ
หน้านี่แหละฉัน ไปเก็บข้าวโพดได้10 กระสอบนัดกันไว้บอกว่าเออ นั่งรออยู่โน่นนะไม่ต้องกลับมาเดี๋ยวข้าจะเอารถอีแตนไปรับ รอจนค่ำยังไม่มา
ตะวันอ่ะ
ฉันโมโหจัดแม่ฉันเดินมาจะในไร่ป่าข้าวโพดเมื่อฉันมาฉันมาหมุนรถอีแตนมานานแล้วมันไม่ได้ติดเนาะ ไปติดครั้งมั้งแต่ไปติด พอติดได้ฉัน ตะบันเกียร์ตีไปเลยโอ้ ไปตกหลุมตรงนั้นนะตรงวัดนะตรงที่เห็ดขึ้นนะ กระโดดชนต้นไม้ปัง
อืม
พวงมาลัยกระแทกหน้าอก
นะตะไว
ไม่เป็นไรกูไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
ตะไวไปไหนเสีย
ไปไหนก็ไม่รู้ไม่บอก
อ๋อ
ฉันก็เลยไปขึ้น
ว่า
ขับต่อไปอีก
มันเข้าไปอีกต่ออีกแก
ไปถึงกลับหลังประกอบเบี่ยงขึ้นรถกระสอบข้าวโพด
โอ้โหโคตร โคตรถึกอะนะ
ขับกลับมาบ้าน เรียบร้อย
โอ้โห
ไปพลิกฉันไม่บอกนะฉันบอกว่า
อ้าว
พอมาถึงฉันเอาข้าวโพดซ่อนไว้เนาะ มาถึงติดรถอีแตนเลย
แล้วไปเอาข้าวโพด
แล้วก็ไม่ถามมึงจะไปไหนก็เรื่องมึง
อ๋อ ไปอย่างงี้
ไปเลยแม่ ไหนแกบอกก็แกเก็บข้าวโพดไว้ข้าไม่เห็นมี ฉันบอกว่าไอ้มึงนะ กูเอาไปเก็บเรียบร้อย
ว้า
ทำให้มันตกใจแบบว่า ไม่ต้องบอก
อืม
ถามก็ไม่บอก
อ๋อ
ให้มึงไปเสียเวลาซะงั้นแหละ
เออแต่ก่อน
ก็นัดแล้วไม่เป็นนัด
ไปเสียเวลา แม่ไม่ใช่งั้นนะแม่ด่ามันเลย ด่ามันเลย
ฉันเอามาต้องเอามาลงรถเรียบร้อยทำเหมือนไม่ได้ไปลาก
อ๋อ อ๋อ แม่จิ้มมันจะด่ามันตรงนั้นแหละไม่ต้องแล้วไม่ต้องให้มองไปไกลเขียวแล้ว
มากลับมากินข้าวเรียบร้อยกินข้าวยัง กินตั้งนานแล้วฉันก็ไปยังนั่งรอ
มึงไปนี้
นั่งรอก็นั่งรอที่กูกินแล้ว
โอ้
กิน รียบร้อยก็ไม่บอก
ก็
ก็ไม่บอกว่ากิน
ทำมันใจเย็นก็ใจมันเย็นเอา
อ่านั่นแหละทำทิ้ง
ใจมันเต้นมันอ่ะ
สะใจ
โอ้ย ทำแม่ไม่งั้นแม่เข็งมันตรงนั้นเลย
อืมเอาเลยกันนะ
มึงพูดไม่เป็นคำพูด เข็งมันด่ามันเลย
ด่าไม่อยากด่า
โอ้โห
ถ้าอยากด่าก็จัดถ้าไม่อยากด่าก็ทำเฉย
วันที่ห้า
โอ้เวรกรรม อ่ะมันกูคอยนานมึงไม่มากูอาบแล้วกูด่ามึง
เนี่ย
แสดงว่าใบเกียร์ใบตัดใบ
ตรงนั้นเลย
ใบตัดนะ
อะไรเยอะแยะ
ใช่ฮะ เป็นชุดครบครบ
เขามันบอกว่าโทรไปหาอาพี่สมเขาปิดเครื่องบอกน่ะ
ไม่ได้ปิดเครื่องสัญญาณไม่มี
เนี่ยที่นู่นไม่มีสัญญาณ
ไม่มีอะไรเลยแม่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
ยาก
บอกไม่เป็นไรหรอก
ถ้าใครจะโทรหากันที่ไปที่นั่นยากอยู่
ยากอ่ะ
ไอคนนี้มันบอกมันปิดเครื่องเลยอ่ะ ไอคนมาส่งตะวันไอคนตัวอ้วน
ฮะ อ๋อไม่ได้ปิดเครื่องสัญญาณไม่มี
ติดต่ออะไรยาก
อยู่โรงเรียนมัน
แม่ไปก่อนนะคะ
เอาไปแล้วกันนะ
ไปซักผ้าก่อน
สวัสดีค่ะนะ
จ้าจ้าบ๊ายบายค่ะฝันดี
นภร สวัสดีค่ะ
แม่
พรุ่งนี้ไปอีก
จ้า
พรุ่งนี้ไปของมัน
อีกเจ้านึง
เจ้าเนื้อ
มึงไปเอาอะไรไปเอาใบไฟ
รู้แล้ว
อ๋อเออเดินมาจะเอาใบไฟนี่เลยเนี่ย
โอ้ย
เออมันรีบมั้ง23 24อะเนอะ
ใช่ใช่เลย
หรือเปล่าไม่รู้เนาะ
โอ้ยนภรสวัสดีค่ะนภร
ฮะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะ
เราเย็นนี่กินอะไรเนี่ย
ไม่กินครับ
คุณเอมอ่ะ
มีนมมีขนม ก่อนไม่กินข้าวแม่จะทำให้ได้อ่ะ
โอ้ย ดูนี่แต่สบาย
มึงสบายทำไมสบาย
ไป
เดี๋ยวดีก่อน
กินขนมนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวแม่ยายล้างโต๊ะ
ดิ มันขวางอะไรนะ
ล้างกินโตล้างมาเข้า โอ้โห แตง เดี๋ยวจะปอกแตงกันแล้วเว้ยเดี๋ยว ล้างโต๊ะก่อน โตนักอุ้ยแกเลย โอ้ยกูจะบ้าตาย ต้องมีของกินมาแกะงั้นอ่ะไปปากแตก
ก็มีก็ไปช่วยกันเก็บมันนี่ แม่บอกให้ไปเก็บไปก่อนก็เลยกลับมาก่อนก็เลย
อ๋อ ต้ม เออต้มมีไม่มากก็ต้มฟัก ตอนโตยังไม่มากเลยเหนื่อยวะ ต้มฟักใส่โค้งหมู เป็นกับข้าวกูอยากจะวิ่งไปไหนไหน
โอ้แบตหนูมาเยอะแยะเลยว่ะซื้อมาทำพ่อแม่มันเยอะแยะอย่างนั้น
พ่อแม่มันอยากสั่งสอน
เออซื้อมาโหเยอะจริงแม่ใช่มันเล่นๆนะเนี่ย10 ก้อนน่ะ ใช้ไงหมดวะเนี่ย
พ่อแม่มันไม่รู้จักสั่งสอน พ่อแม่ไม่สั่งสอน
แม่งซื้อมาเยอะแยะไม่รู้ซื้อมาเหมือนก็จะเป็นช่าง ช่างลือสิซื้อมาโคตรโคตรนะ บิดามารดาเธอเด้อ ใช่ไหมอ่ะ
อืม
ซื้อมาหาบิดามารดาเธอเด้อ ใช่ไหม
ซื้อมาหาโคตรมึงอย่างนี้เขาก็ว่างี้เลย
วาย เออ ก็จะซื้อมาทำไมจริงจัง ซื้อมาหาเธอเด้อ ไปดูซื้อมาทำไมเยอะแยะ เดี๋ยวก็ดูสิว่ามันเยอะมันเยอะเกินความจำเป็นไม่อยากดูเลย
กระตังเหลือใช้มันก็ต้องซื้อมาไว้ทุกเอาไว้นานๆกระตังมันจะผุ
โอ้โห ฟ้า โอ้โห ใช่เนาะ
เออ
เดี๋ยวกันเลย
ก็ต้องเลยรีบมีใช้ใช้
กลัวจะอะไรเองไม่ใช้
นี่จะยังหมดเอง
เออ ดีหมดหมดเมียบอกกันหนูเลยรีบใช้เลยไงรีบใช้จะเยอะเลยไง
อืม รีบใช้ใช้เดี๋ยวมันจะไม่ทันจะได้ใช้
ว้าย นี่ไม่ได้แช่งฮะ
เดี๋ยวแช่ง พูดให้ฟัง เดี๋ยวล้างมาให้เขียว
มันจะไม่ได้รีบไม่ได้ใช้จ้ะ เลยต้องใช้ใช้ไปก่อน นับพึงไปไหนอ่ะเฮ้ย
เพื่อนอะไรไม่รู้
อ่ะ
ล่อเท่าไหร่ใครโน่
ฮะ
ล่อไปเท่าไหร่แล้ว
อันนี้มัน274กับ100กับ185เนี่ยมันลดแบบไหนอะ
ของใครอะนะ
ของเรา
อ๋อเฮ้ยทำไมก็มันก็ไม่แพงนะ
ฮะ
เขาก็อีสมบูรณ์บอกเขาลดให้
อ๋อเขาลดให้นะเรื่องนี้เขาลดให้เยอะเลยผมครับนะ
ปีนี้อีเดือนนี้เขาลดให้ทุกคนไทยอ่ะ
อืม อืม
เขาคงจะลดให้เหมือนกันแม่นึกว่ายังเข้าไปลดนะเป็นพันแม่เดี๋ยวนี้
หืม
อืม
ก็ดึงน้ำใจเข้าเนอะ
200เพราะเขาลดอะไรส่วนลด
อ้าวไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออ
สอง
เดี๋ยวมึงยังเขาจะเสีย
เหลือ 185
จะว่าเดือนที่แล้วก็ไม่ใช่ไหม
เดือนนี้แหละนะ
ไม่ใช่เรื่องนี้เดือนที่แล้วเอ็มมันก็เสียไปแล้ว
อืม
อย่างนี้เดือนนี้แหละ เดี๋ยวเขาบอกให้เราเองแหละ
24เลย วันนี้วันที่23มันนะ
วันนี้23
อ๋อจะมาในพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ชำระได้
ชำระได้ก็ยังต้องไปชำระ
24 24ชำระได้
ไปทำให้เสร็จก่อน
วันนั้นวันที่8ถึงไปชำระ
เออ
อ่า
วันไปเอาตาตัง
มัวไปตะลอนตะลอน
อ๋อ
มาก่อนไปทำ
ทำงานไม่ว่าง
อ๋อ ที่หน้าที่นี่เขาเรียกอะไร
ฮะ
หนองทับฟ้าใช่ไหมหนองทับฟ้าใช่ไหมผมที่เรียกกันหนองทับฟ้า
เรียกได้หมด
นะหนองทับฟ้าหนองทับฟ้าผมที่นั้นเขาเขียนมาหนองอะไร
หนองทับฟ้า
หนองทับฟ้าหนูก็ฟังนับพลบอกหนองทับฟ้าเอ๊ะใครเข้ามาตาฟ้า
บ้าน
อ๋อ
อ๋อหนองทับฟ้าหนองทับฟ้าเนาะ
ฤาษี
บ้านหนองทับฟ้าก็เขียนมาจากสวย
ฤาษีเรียกบ้านค้างฟ้า
หวังคำฟ้าอ๋อห้วังคำ
โอ
บ้านค้างฟ้า
ฟ้า อ๋อครับฟ้า
นั่นแหละ
ฤาษีเขาเรียก
อ๋อฤาษีอีฤาษีอะนะ
ไปเดี๋ยวไปอาบน้ำ
ครับนะครับผมนะมิตรเจอกันจ้า
บ้านทับฟ้า
บ้านทับฟ้า
บ้านค้างฟ้าบ้านค้างฟ้าโอ้ยหลาย
อ๋อ เรียกได้หลายอย่างเนาะ
เออโอ้เรียกบ้านทับฟ้าดีฮะไอ้คนไอ้
มันก็ยุบไม่เยอะเท่าไหร่นะน้ำมันเนาะ
เสก
ครับพอได้นะอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้จะพ้นแรงกว่านะ ฮะ
ว่าแล้วก็ว่า
ครับ
ไอ้เสกสรรกันทองร้องอะไรลูกทับฟ้า
อืม
จะหาทับฟ้าหาแฟนได้ยากเย็นอ่ะ
เอ๊ะมันอันนี้มัน
เออ
ต้นไหนใบเลือดต้นเล็กกว่านะ น่าจะเป็นต้นนี้
ขึ้นไปทางร้ายเที่ยวเราเนี่ยไม่ได้เอา นั่นมา ไอ้คนนี้ก็จะหมด
เรียบร้อยครับ จับผ่าให้ดูนิดนึง แล้วค่ะอุ้ย โอเคครับ โทโต้โอเค แรงใช้ได้บ๊ายบาย